มัน ทุกคนวันนี้ผมจะมาทำ ต้มยำปลาอังเกยนะครับดูทุกคนขนาดดีพอดีครับ ใส่ข่านะครับ แล้วก็ตะไคร้ ใส่หอมใหญ่ แล้วก็ใส่มะเขือเทศ นี่นะครับใส่หอมแดง แล้วก็ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ2ช้อน โอเคน้ำเดือดแล้วทุกคนใส่ปลาอังเกยที่หั่นไว้นะครับใส่ลงไป มันมาก ใส่ปลาจมก่อนนะครับ พยายามอย่ากวนนะครับมันจะคาว ปิดฝาทิ้งไว้ โอเคทุกคนครับสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสนะครับด้วย น้ำตาล สัก1ช้อนนะครับ เพิ่มความหวาน จากนั้นนะครับ มะนาวครับ เปรี้ยวๆทุกคน เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก โอ้โหกลิ่นดีมาก เพิ่มความหอมและความเข้มข้นกับน้ำปลานะครับ ใส่ลงไป ขึ้นจวักพอนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับใส่ลงไป โอ้โหทุกคนดู ใส่หมดเลย น่ากินมาก คนปลา แต่แกนะบุกมาตั้งข้าวเดี๋ยวข้าว
บังเดี๋ยวบัง
ดักเลย
วนมาวน ใส่ดุดปัก
แต่
ใส่ดอกดุดปัก
พูดเลย
ทำไม
เดินไปไหนบักคน มาที่ไรที่ไร ชิมชิม โอ้โห มันพรึบพรึบ ชิ้นนี้แล้วกันทุกคน ทุกคนครับปลาดูทุกคนปลา นี่ต้องกินกับน้ำพริกเนื้อปูม้าบังเทศนะครับ ดูทุกคน เนื้อปูม้าล้วนๆ ใส่ลงไป ทุกคนเนื้อปลา กับน้ำพริกเนื้อปูม้าบังเทศ ใครดูจบนะครับฝากกดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำเมนูไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ลงมาตรงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับขอกินต่อนะครับทุกคน